มาจิรุซึโนะคาบะ ต้นไม้คำสาปแห่งเขาวงกตที่เชิงเขาทางตะวันออกของจังหวัดอาคิตะมีป่าทึบแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีชื่อในแผนที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันในยามค่ำคืน ที่นั่นมีต้นเบิร์ดขาวเพียงต้นเดียวที่ยืนเด่นอยู่ท่ามกลางพันไม้เขียวขจีต้นไม้นั้นถูกเรียกขาน โดยชาวบ้านว่า มาจิรุซึโนะคาบะ ต้นไม้ต้องคำสาปที่มีตราแห่งความหลงทางตำนานเล่าว่า เมื่อนานมาแล้วมีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าฮารุมะ เขาเป็นนักวาดแผนที่ที่คลั่งไคล้ในป่าลึก และทางลับเขาได้ยิน เรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับต้นไม้ที่อยู่ใจกลางเขาวงกตว่าใครก็ตามที่สามารถไปถึงมันได้จะได้รับสัจธรรมของจิตใจ และสามารถมองเห็นโลกได้ในอีกมิติหนึ่งแต่ไม่มีใครเตือนเขาว่าต้นไม้ต้นนั้นมิได้ให้สัจธรรมแต่กลืนกินวิญญาณของผู้แสวงหาฮารุมะออกเดินทางเข้าสู่ป่า ด้วยความเชื่อมั่นเขาทำเครื่องหมายบนต้นไม้ และพื้นดินทุกย่างก้าวที่เดินผ่านแต่ทันทีที่เขามองเห็นต้นเบิร์ดขาว กลางป่าความรู้สึกบางอย่างก็พลันบิดเบี้ยวเมื่อเขาวาดเครื่องหมายของเขาลงบนลำต้นของมัน รอยหมึกก็เคลื่อนไหว และกลายเป็นตราสัญลักษณ์ประหลาด รูปวงเวียนที่ไม่มีที่สิ้นสุดทันใดนั้นเสียงกระซิบก็เริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง เจ้าได้พบข้าแล้ว เจ้าจะไม่มีวันกลับออกไป ฮารุมะพยายามเดินกลับเส้นทางเดิม แต่เส้นทางทุกเส้นเปลี่ยนไปเครื่องหมายทุกอันหายไป และทุกย่างก้าวนำเขากลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิม หลายปีผ่านไป ไม่มีใครพบศพของฮารุมะ แต่ในวันฝนตกหนักผู้คนที่หลงเข้าไปในป่าเล่าว่า พวกเขาเห็นเงาของชายคนหนึ่งเดินวนเวียนอยู่ใต้ต้นเบิร์ด พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า ช่วยดอ วยอข้ายังอยู่ในนี้สามเหลี่ยมสีแดงชี้ลงหมายเหตุในตำนาน ชาวบ้านเชื่อว่าตราแห่งความหลงทาง คือคำสาปที่เปลี่ยนภูมิทัศน์ของป่าตามใจของต้นไม้มันจะพาคนที่ทำเครื่องหมายกับมันให้เดินหลงไปเรื่อยๆจนลืมแม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นใคร อยากให้เล่าต่อแบบภาคสองไหม หรือเอาแนวเดียวกันแต่เป็นเรื่องใหม่ก็ได้นะ